มาสงกรานต์นี้เราไม่หยุด
ลูกค้ามองหน้าเลยเมื่อกี้
<laughs> สวัสดีครับเท่าแก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> มาจากไหนกันเนาะ
มาจากปาจีน
<laughs> จากปราจีน
มาจากปราจีนเลย
กินข้าวกินปลาหรือยัง
ทานข้าวยังครับทานข้าวไหมสั่งข้าวให้ครับ
มาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วโอเค
เสียบิ๊กว่าจะเลี้ยงหน่อยไม่ได้เลี้ยงเลย
ลูกค้าหารถงบแสนกว่าบาท
อ๋อหางบแสนกว่าบาท
แต่ดู300,000 กว่าแล้ว
อ๋อจาก 300,000 กว่าแล้วอ๋อโอเค
ตอนแรกว่ามาแสนกว่าไปมาเดินดู300,000 กว่าแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูราคาให้ครับไม่ต้องห่วง
300,000 กว่านี่ลดได้เท่าไหร่คันนี้
นี่
เอาเลยหรือเปล่า
นี่เท่าแก่อยู่นี่เอาเลยหรือเปล่า
ลดได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเอาไหนราคาดู
385,000
385,000ปกติมีส่วนลด 20,000
เหลือ 300,000 ถ้วนใช่ไหม
โอ้
อ้าว
ต่อโหดมาก เหลือ 300,000 ถ้วน
โหดเกิน
สุดยอด ปกติเราให้มี 20,000 ผมถ้าเกิดผมดูให้ผมลดให้ไปสัก 10,000 ครับเฮ้ย 10,000 ที่เหลือเดี๋ยวของเหลวผมจัดการให้ ยางดีเปล่า อ๋อยางปี 23โอเค
ยางได้อยู่
ครับ
3 ยางใช้ยางใหม่
เดี๋ยวของเหลวทุกอย่างจัดการให้ใหม่หมดเช็คให้ก่อนพร้อมเลยครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 10,000แล้วกันนะ
เดี๋ยวให้เฮียเขาดูห้องเครื่องก่อน
เพราะปกติน้องเขาจะลดได้แค่ 20,000
อ๋อ เอาดูก่อนครับ ดูให้ถูกใจ
ดูนะครับรถเดิมครับไม่มีชนไม่มีคว่ำน็อตทุกอย่างอยู่เดิมไม่มีขัน รับประกันให้ครับตัวถังรถ การตีให้เลย ถ้ามีชนเอามาคืนได้เลยครับ
นั่นน่ะ
มันต้องอยู่ประมาณสัก340,000 350,000ไหม
ต้องถามว่าลูกค้าคุยจริงจังเลยเปล่า
<laughs>
เพราะว่าพี่ดูอยู่ที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทยน่ะ
ครับ
มันอยู่ที่
มันก็ต้องดูหลายอย่างว่า
300,000
เลขไมล์ยังไงแบบไหน
แต่ว่าเราไม่ชอบ จริงๆปี18ด้วยนะแต่จริงๆเราไม่ชอบเบาะข้างในมันเป็นสีครีมไง แต่นี่เราชอบเบาะมันเป็นสีดำแต่ปีมันปี16
อันนี้ อ๋อ เอางี้ไปบอกพี่เอาทุนมา
นี่เอาทุนมาเดี๋ยวดูให้
ลูกค้าจะซื้อสดหรือจะซื้อผ่อนครับ
ก็เดี๋ยวพิจารณาดูก่อนค่ะผ่อนดอกถูกไหม
<laughs>
<laughs>
ได้เดี๋ยวผมดูให้ไปเอาทุนมา
อ๋อถึง
ผ่อนดอกถูกไหมสดลดได้เท่าไหร่
ถ้าผ่อนดอกจะถูกก็ได้อยู่มาสัก4 ปี
4 ปีนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่
4 ปีประมาณสัก 4-5 ไม่ค่อยถูกหรอกครับรถมือสองค่อนข้างสูง
แต่พี่ดูที่กรุงไทยดอกเบี้ยถูกอยู่นะ
ครับ
4 ปีนี่ดอกเบี้ยถูกมากเลย
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าถูกอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมให้น้อง
เดี๋ยวดูให้ครับ
เซลล์เขาดูไฟแนนซ์ที่ดอกที่ถูกที่สุดให้
เรียกมาเลยผู้จัดการมาเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่ง
ดูหลายๆธนาคาร <laughs> เร็วๆลูกค้าใจร้อนแล้ว
เร็ว ลูกค้าใจร้อนลูกค้าวัยรุ่นเร็ว
แกไปมาหลายที่แล้วต้องเอาให้จบนะที่นี่
เขาบอกที่อื่นเบาะสีครีมไม่ถูกใจถูกใจที่เบาะสีดำ
คันไหน
อันนี้ ดูให้ลูกค้าเลย
ขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่
385ค่ะรหัส
แล้วก็นี้ด้วย
93
ดอกเบี้ยถูกสุดธนาคารไหนกี่ปี
ใช่
ลูกค้ามีเครดิตไหมคะ
ตอนนี้ มีอยู่แล้ว
เครดิตมีค่ะ
แม่ดูตรงนี้
มีไปกรุงศรีเลยค่ะตอนนี้กรุงศรีมีโปรโมชั่นดอกพิเศษ
ดอกเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
สักครู่นะ
เดี๋ยวเช็คให้นะครับแป๊บหนึ่ง
ไปกรุงศรีเลยค่ะ
ลูกค้าจะเช็คทั้งราคาสดทั้งดอกเบี้ยพิเศษ
ผ่อนกี่ปีคะ
เอาที่ดอกเบี้ยถูกสุดอะกี่ปี4 ปีมั้งน่าจะได้ถูกสุด
ใช่4 ปีถูกสุดค่ะ
เช็คมาหน่อย เดี๋ยวระหว่างนี้ลูกค้าเดินดูรถก่อน
นั่งรถชมก่อนได้นะครับสตาร์ทได้เลย
ไม่วันนั้นน่ะเราไปดูเราบอกว่าถ้าเกิด
2.59ค่ะ
นี่เป็นไง
2.59เหรอถูกจริง
ได้
ใช่
เหรอ
ถูกค่ะ2.59
2.59นี่สมมุติว่าพี่เอา4 ปีนะแล้วพี่
ค่ะ
เดี๋ยวรถได้ราคาเท่าไหร่
พี่เอาจริงนะ
โอ้ยก็คุย สมมติว่าพี่ดาวไป150,000อย่างเงี้ยแล้วส่วนที่เหลือพี่ผ่อนเนี่ยพี่จะต้องเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่
<laughs>
คิดให้เลย
ดูให้ลูกค้าเลย
ลูกค้า VVIP
เดี๋ยวจัดให้เลยครับดอกเบี้ย 2.59
4 ปีนะคะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวพาดูรถก่อนมาเร็วมาดูรถก่อน นะ
รถสวยไหมเป็นไง
นี่เอาติด
กุญแจอยู่ครบสองดอก
กุญแจสองดอกด้วย
กุญแจครบนะ
นี่คุณพี่เขาตามมาดูด้วยว่าจะรีวิวยังไง
กี่ปี
ไม่กริป
ไม่กิฟไม่กิฟ
ลูกค้าไปดูที่ไหนมาไม่ถูกใจ อย่าลืม แวะเข้ามาหาบิ๊กสระแก้วที่สระแก้วก่อน
ได้
แล้วท่านจะออกไปไม่ได้
เพราะว่าผมจะเอาไว้เอาจนจบ ไม่จบก็ต้องสะบักสะบอมบอกเลย นะเพราะว่าเราบริการถึงใจ ออกไปนี่โหเหนื่อยอะคุยกับผมอะ บริการดีเกิน
เดี๋ยวดูเอาแบบดูเอาจริงมีตัวเดียวเลย LG เนี่ย LG ที่มีตัวเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีคันเดียวเลยครับเพราะว่า
เพิ่งมาใหม่
ขายดีมากครับขายหมดไปแล้ว
ใช่
เหลือมันขายดีมากใช่ไหม
เหลืออยู่คันเดียวเลยครับ
เหลืออยู่คันเดียวจากที่เขาเลือกแล้วอ่ะ
ไม่เพิ่งมา เท่าแก่เพิ่งมาคันนี้
สวยแน่นอนไม่ต้องห่วง
มันได้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปบอกลูกชายไม่ใช่อะไรหรอก
ไปเต็มที่เลยเอาเท่าไหร่เอา
จริงๆอ่ะหนูมีส่วนลดให้อยู่แล้ว
20,000ผมไม่ให้เพิ่มอีก10,000ไม่พอเอาดูทุนดิเอาทุนมาดูดิ
ทุนมาดูดิ
ตอนนี้ให้ 30,000แล้วไม่พอใจ
ไม่พอใจอีก
ต้องเพิ่ม พี่เขาบอกคุยขนาดนี้แล้ว
เท่าไหร่ได้ยอดเท่าไหร่จะได้บอกลูกชายถูก
ได้ครับแป๊บหนึ่งครับ1 นาทีครับ
ถ้าเกิดว่าถูกใจพรุ่งนี้มาจริงนะเนี่ย
ไม่เอาวันนี้เลยฮะ
โอ้ย
มาหลอกถามผมมะเนี่ย <laughs> ได้ดูให้ครับ
อยู่ไม่ไกลเราอยู่แค่กระบินแค่นี้
อยู่กระบินเหรอครับ
หลังสายโทรศัพท์
แล้ว อันนี้ทำไมมาที่นี่เห็นพวกผมเหรอฮะหรือยังไงฮะหรือผ่านมา
โอ้ยเห็นทำตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
เห็นทางนู้นลงอยู่เรื่อย
อ๋อฮะ
เห็นรถซิ่งเห็นรถซิ่งอยู่
เตรียมรถซิ่ง แล้วเดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้ว
อ๋ออย่าลืมแวะปั๊มผมนะครับ
บิ๊กสระแก้วครับลูกค้าจากกบินทร์บุรี
เพราะลูกชายเขาเพิ่งมาเมื่อกี้ไงยังไม่ทันเจอกันเลย
ยังไม่รวมแหวน
ยัง เราบอกก็ซื้อว่าแพง
อ่ะผมลดให้อีก10,000
เรื่องนี้แหละ
สุดละ
เท่าไหร่รวมแล้วมันยอดเท่าไหร่
ทั้งหมด 40,000
ไม่
เจ้าเนี่ยชอบเล่นฟิตเนสเนี่ย
385 เหลือ 345
อ่ะ
ชอบเล่นฟิตเนสเนี่ย
3 4 5อันนี้ยังไม่รวมแบบนั้นนี่
345
เพราะว่าหลานฉันมันก็เล่นฟิตเนสแบบเนี้ย
345ที่เหลือไฟแนนซ์แล้วครับไม่เกี่ยวกับผมแล้ว 345เงินราคาเงินสด ราคาเงินสด345ได้ถ้าจัดไฟแนนซ์ราคานี้เลย
ปีเท่าไหร่นะ16ใช่ไหม
ปีแล้วนะ ปีอะไรแบม
รถปี 2016 จด 17
ก็พี่เจอเซลล์พี่ก็ได้แค่20,000 นี่เจอเจ้าของเต็นท์เองวันนี้โชคดี
ใช่ ลูกน้องจะด่าผมแล้วมึงบอกไม่ให้ลดแต่เวลามึงขายเองลดซะเยอะ เต็มที่ครับราคานี้ถ้าเกิดคุยกับเซลล์ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ
โอ้พรุ่งนี้พอดีพรุ่งนี้มันพฤหัสวันดี
ได้ครับได้เลยวันไหนก็ได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
ไฟแนนซ์รอตลอดค่ะ ถ้าจะซื้อสดก็ได้เลย
ได้ยังไงก็ได้ครับ
ชายก็เพิ่งมาสวนกันเราออกมาดิลูกชายเพิ่งถึง
เดี๋ยวนะ 300,000เท่าไหร่นะ
345,000
อ้าวต้องมี5,000ด้วยเหรอ
มีครับ เมื่อกี้จะลด 5,000 ดูเดี๋ยวดูกระจอกไปผมเลยลดให้10,000
อ่า
เอาคุยแบบทีเดียวไม่ต้องต่อ เพราะเดี๋ยวพอต่อกระยึกกระยักเดี๋ยวลูกค้ารำคาญ
ถ้าเกิดเราไปรวมตังค์แล้วมันได้แค่340,000เอ้ยทำไงอ่ะ
อ๋อไม่พี่ต้องหาเพิ่มแล้วครับตรงนี้ <laughs> เอาจริงๆไม่ต้องห่วงถ้าเกิดถึงผมเนี่ยมันสุดแน่นอนถ้าเกิดเจอลูกน้องผม 20,000 แค่นั้นไม่มีมากกว่านี้
ไม่พี่ถึงซื้อประกันหนูแล้วกันเพราะหนูมีระยะรับประกันให้ หลังการขายถ้าลูกค้ารถเป็นอะไรเอามาซ่อมได้ไม่มีปัญหาดูแลให้
ดูแลให้ครับแต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนเนี่ยผมฟรีค่าแรงให้เดี๋ยวผมบริการให้ไม่มีปัญหา
แบบชัดเจนหน่อย
ได้เลยครับดูเลย
ถ้าเกิดว่ามี340,000ก็มาไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อมาได้ครับเดี๋ยวอีก 5,000 ครั้งไว้ครับแล้วค่อยโอนมาก็ได้ครับ
อ๋อให้ค้างไว้
โอ้คุณนายนี่ต่อเก่งมากเลย
โอ้โหสุดยอด ต้องพาเจอพ่อผมซะหน่อย เยี่ยมเยี่ยม สุดยอดจริงฮะ
เนี่ย
สนุกสนุก
เนี่ยถามแกดิแกไปเล่นฟิตเนสมาจากไหน
อ๋อเล่นมานานแล้วครับเล่นอยู่ตรงแถวหมู่บ้านครับตรงที่อรัญครับ
เพราะหลานเรามันก็เล่นอยู่นะมันมาพุทธมันก็ไปเล่นอยู่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
โอเค ก็ลองดูครับถูกใจยังไงแบบไหนว่ากันเดี๋ยวที่เหลือผมดูแลให้พวกน้ำมันเครื่องทุกอย่างผมเคลียร์ให้นะครับ
นั่นแหละ คนที่จะใช้คนนั้นเลย
ได้เลย
เออก็นั่นแหละ
โอเคก็
โอเค
ลูกชายครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้าชมแล้วก่อน
อ่ะชมกัน
นะจบไม่จบเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ใช่
นะพี่รถมาดูหนู